โอเคครับ ตอนนี้เราได้สองนะ อยู่ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คหรือเซ็นทรัลพาร์คที่มันตรงข้ามกับสวนนะ แต่ก่อนครับเป็นโรงแรมดุสิตเก่านะ เป็นร้านที่เป็น food court ที่รวมร้านมิชลินเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศนะ 17 ร้านเลย โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีร้านไหนบ้างดีกว่า เนาะ โอเค โอเค ไล่แล้วไล่แล้วไล่อยู่ไล่อยู่โอเค จะไปร้านแรกกันดีกว่าเนาะโอเคสวัสดีครับ สยามอัมพวา ร้านแรกของเรา มาเลยมาเลย เป็นหอยทอดหรือเปล่าเนี่ย หอยทอดเยอะมากเลย สวัสดีครับถือไม้นะครับ ร้านอะไรครับพี่
สยามอัมพวาค่ะ
สยามอัมพวาเมนูไหนบ้างเอ่ย
เมนูไหนที่แนะนำใช่ไหม
เมนูไหนบ้าง
เป็นหอยนางรมทอดกรอบจ้า
หอยทอดใช่ไหมฮะ
จ้า
มีอะไรอีกครับผม
แล้วก็ผัดไทยทะเล
ผัดไทยทะเล อ่ะมาที่นี่เมนูเด็ดๆคืออะไรครับผม
เป็นหอยนางรมทอดกรอบครับ
เห็นว่ามีหอยจอด้วย วันนี้เปิดวันแรก
ไม่ใช่หอยจ้อค่ะ
อ่ะ
มันเป็นเผือกทอดนะคะ
ใช่ไหมพี่
เปิดวันแรกค่ะ
เยี่ยมเลย อยู่ชั้นไหนครับผม
ชั้น G
LG
LG
LG นะครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค ฝากร้านหน่อยพี่
จ้า
ร้านหอยทอดอัมพวา
ร้านหอยทอดอัมพวา
โอเค ไม่เป็นไร ผ่าน ขอบคุณมากนะครับ ไปร้านต่อไปเลยดีกว่า ร้านบ้านเบญจรงค์ โอเค ร้านชื่ออะไรครับพี่
ชื่อร้านอาหารไทยว่านเบญจรงค์ปายค่ะ
มีเมนูไหนบ้างครับ
อันนี้หมูทอดสมุนไพรค่ะ อันนี้แกงจืดมาล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นพะโล้ค่ะพะโล้หมูค่ะ อันนี้น้ำยาปลาช่อนค่ะ อันนี้ห่อหมกค่ะห่อหมกปลาอินทรีค่ะ
ครับ
แกงเขียวหวานไก่นะคะ อันนี้ก็ปลากระพง ยำมะม่วงค่ะ มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็มีกะเพราหมูราคาค่ะ
ได้มิชลินไกด์มากี่ปีครับพี่
6 ปีซ้อนกันแล้วค่ะ
3 ปีเลย
6 ปีค่ะ
โอเคครับ
คนจะนั่งนะคะ
เซ็นทรัลพาร์คนะครับ รวมร้านมิชลินไกด์17 ร้านนะ ผมไม่ต้องไปหาไกลเลย มันรวมกันที่เดียวเลย ชั้นเดียวด้วย ติดกันด้วย ต่อไปร้านต่อไปเอาเชฟเขาออกมาแล้ว อ้าวไปด้านร้านนะพี่ โอเค <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชัน เชฟเขาแนวมากหล่อมากเลย
ให้ผมถือเหรอ
โอเคสวัสดีครับชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันครับ
ครับเมนูที่จะนำเสนอเป็นเมนูไหนบ้างครับ
ก๋วยเตี๋ยวอัญชันครับเป็นตัวนี้เลยผมทำเตรียมไว้ให้ดู
เป็นเส้นอัญชันด้วยนี่ดูดิโอ้โห แล้วมีเมนูอื่นด้วยไหมพี่
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีหมี่กะทิ
อ่า โอเค
เมนูขายดีนะครับหมี่กะทิเบอร์8ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเบอร์7นะครับ
มีกะทิ
ลองแวะมาทานกันได้
อารมณ์แบบเหนือหน่อยเนาะ
ใช่ครับเนื้อหน่อย
พี่ได้มิชลินไกด์มากี่ปี
3 ปีครับ
3 ปีปีไหนบ้างพี่
ปี2021 22
ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนครับ
LG
เดี๋ยวจีนะตอนนี้ไม่มีค่าจอดรถด้วยผมมานี่ก็จอดฟรี <laughs> บางส่วนยังไม่เสร็จแต่ผมว่าเสร็จไป 90%
ครับผมก็เดี๋ยวถ้าทุกอย่าง complete น่าจะสวยงามกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณมากนะครับ ถ้าตอนนี้คุณอยากมากินร้านมิชลินนะที่นี่รวมเลยประมาณ20 ร้านร้านไม่ติดกันเลยอ่ะ
เทียบเลย
<laughs> โอเคร้านข้าวขาหมู ร้านข้าวขาหมู มีใครจะให้ผมสัมภาษณ์บ้างสวัสดีครับร้านชื่ออะไรครับพี่
ข้าวขาหมูโบราณกระทู้ภูเก็ตค่ะ
เมนูที่นำเสนอเมนูไหนบ้างครับ
ข้าวขาหมูเลยค่ะ
ข้าวขาหมูอย่างเดียวเลย
ใช่
มีอะไรบ้างเลยแนะนำหน่อย
ที่ร้านก็จะมีข้าวขาหมูข้าวคากิแล้วก็ไส้ตุ๋นค่ะแต่ไส้ตุ๋นที่ร้านก็เด็ด
โอ้ แล้วจุดร้านกันปกติร้านอยู่แถวไหนพี่
อ๋อจริงๆแล้วอยู่ร้านใหญ่เลยอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ
อยู่ที่ภูเก็ตแต่พี่บินไปบินมาภูเก็ตกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะพี่ อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ค่ะก็
อ่ะ เราอยู่ที่ชั้น LG ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอยู่ชั้น LG
วันนี้เปิดวันแรกเลยคนแม่งเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคพี่ได้มิชลินไกด์กี่ปีครับ
5 ปีค่ะ
5 ปีโอ้ตามนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่ปี20ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ได้ค่ะมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปร้านต่อไปดีกว่าร้านต่อไป คุณประนอม สวัสดีครับ
ครับ
ร้านชื่ออะไรครับพี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอมครับ
เมนูที่อยากนำเสนอเมนูไหนบ้างสัก 3-4 เมนู
ก็จะเป็นร้านเราจะเป็นต้นตำรับของเกาเหลาขาไก่หม้อดินนะครับ
อ่า
ก็คือตัวขาไก่เราจะเสิร์ฟในหม้อดินเผานะครับ แล้วก็จุดไฟตั้งเตาให้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ signature ที่ร้านอีกเมนูหนึงก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำครับ เมนูต้มยำของเราพริกป่นถั่วป่นกระเทียมเจียวเราจะคั่วเองนะครับ แล้วเราก็ส่งมาจากอยุธยาทุกวันนะครับทำให้เราได้มีความสดใหม่ของตัวต้มยำนะครับ
อ่า
ทำให้เมนูนี้เป็น signature ของร้านเรานะครับ
กินกระเดียนเขาแบบสดนะนี่ให้ดูเมนูด้วย
ก็ เมนูขายดีของที่ร้านก็จะเป็นตัวน่องไก่ตุ๋นครับ จะเป็นเมนูใหม่
อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะทำเป็นต้มยำน่องไก่ตุ๋นก็ได้ หรือว่าจะเป็นน่องไก่ตุ๋นน้ำพะโล้เฉยๆก็ได้ครับ
ใช่ไหม โอเคพี่ได้รางวัลมิชลินไลท์กี่ปีครับผม
ของเราจะเป็นมิชลินไกด์บิบกูมองนะครับ ตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปีปัจจุบันก็คือ 2025 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ปีซ้อนนะครับ ตอนนี้
คนอาจจะไม่รู้นะรางวัลมิชลินมีหลายแบบด้วย
ครับ
มีทั้งกูมองมีทั้งดาวมีทั้งแผ่น
ครับ
กูมองก็คือขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ เราอยู่ชั้นไหนพี่
ตอนนี้อยู่ที่ชั้น LG นะครับ Parkside Market นะครับของเซ็นทรัลดุสิตนะครับ
ห้างเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าอะไรดุสิตพาร์คปะ
เป็นดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับจะใช้คำว่าดุสิต
อ๋อดุสิตเซ็นทรัลพาร์คโอ้มันเซ็นทรัลเวิลด์ปะ <laughs> อ้าวไปร้านต่อไปกันดีกว่า ร้านต่อไปดีกว่า โอ้โหราชารส สวัสดีครับถือครับถือ
สวัสดีค่ะ
อ้าวร้านที่อะไรครับพี่
ร้านชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราชารสนะคะ
อะไรเด็ดครับตอนนี้
อะไรจะเป็นเนื้อวากิวตัวนี้เลยค่ะ ภาพเลยค่ะ ตัวนี้เด็ดจริงเลยค่ะ เด็ดมากเป็นเนื้อวากิวนอกนะคะ
เป็นเนื้อวากิวด้วย
ใช่ค่ะเขาเตเลียเลยนะคะ
อ๋อ
เนื้ออร่อยมากเลยค่ะมาทานได้นะคะ
โอเค
แล้วก็น้ำซุปเราก็มีสูตรเฉพาะของร้านเราค่ะ
น้ำซุปเข้มข้น
เป็นแบบเป็นน้ำปรุงสูตรทางร้านนะคะ
รางวัลที่ได้มาเป็นรางวัลอะไรบ้างครับ
เป็นเกี่ยวกับตัวนี้แหละค่ะ
รางวัลครับ
รางวัลก็มิชลินค่ะ
แล้วก็มี User Choice นะครับ 2 ปี
ใช่ค่ะของไปออกรายการก็หลายรายการแล้วนะคะ อยากให้ลองแนะนำมาทานดูนะคะ
ร้านที่กินอยู่ไหนอะพี่
และจริงๆตอนนี้อยู่ตอนจริงๆกินสาขาใหญ่อยู่ที่เชียงรายค่ะ แล้ว
อ๋อ
เชียงใหม่แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่ใหญ่อยู่ที่สาขาสาธุประดิษฐ์49ค่ะ สาขาใหญ่เลยมีทั้งหม้อไฟมีทั้งแบบดิลิเวอรี่หมาล่าทุกอย่างเลยค่ะครบวงจรนะคะ
ฝากร้านหน่อยเราอยู่ชั้น LG ใช่ปะ
ใช่ค่ะชั้น LG นะคะอยู่โซน4 นะคะ
ที่ห้างใหม่เลยวันนี้เปิดวันแรก
วันนี้วันที่2เอาตอนจริงๆเป็นวันแรกของทางห้าง
เอาวันที่ 2
เชิญชวนมาชิมได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปร้านต่อไปกันดีกว่าขอบคุณมากครับ ร้านนายอ้วนบะเต็ง ร้านนายอ้วนบะเต็งเราผ่านไปก่อนเพราะว่าคนเยอะ ผ่านไปผ่านไปผ่านไป ร้านราดหน้าหมู40ปี สวัสดีครับ
ครับ ครับ
<laughs> ชื่อร้านอะไรครับพี่
แล้ว40 ปี
เมนูเด็ดๆเมนูไหนบ้างครับ
จะมีบ้างมีกรอบราดหน้าทะเลแล้วก็หมูด้วยครับ
หมูทะเลใช่ไหมพี่
ใช่
รางวัลมิชลินไกด์เราได้มากี่ปีครับผม
นั่นประมาณ หลายปีแล้ว
หลายปีเหมือนกัน
ว่า ใช่
โอเค นี่เส้นใหญ่ๆนะเหนียวนุ่มหนึบนะเดี๋ยวไปร้านต่อไปเดี๋ยวดีกว่า เอ้า ข้าวมันไก่โกยีสวัสดีครับอ้าวเจ้าของร้านมาแล้ว แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
ค่ะชื่อเต้ยค่ะ
ร้านชื่ออะไรครับผม
ร้านข้าวมันไก่โกยีค่ะ
เมนูที่แนะนำเมนูไหนบ้างครับ
จะมีข้าวมันไก่ต้มค่ะข้าวมันไก่ผสมแล้วก็ข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะแนะนำค่ะ
โอเค เราได้รางวัลมิชลินไกด์กี่ปีครับ
3 ปีซ้อนค่ะ
3 ปีซ้อนโอ้โหร้านจริงอยู่แถวไหนครับพี่
ค่ะ ร้านอยู่เชียงใหม่ค่ะ
ร้านอยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
พี่ก็บินไปบินมาโอ้โห
ใช่ค่ะดูแลเองค่ะ
ฟิตมากเลย
<laughs>
<laughs> อย่าลืมนะครับเราอยู่ชั้น LG เนาะห้างนี้ชื่ออะไรครับพี่
ดูเซ็นทรัลพาร์คดุสิตค่ะ
เซ็นทรัลพาร์คดุสิตแต่ก่อนเป็นโรงแรมดุสิตแล้วตอนนี้เขาเป็นนิกิวแล้วนะ ครับ โอเค ไปร้านสุดท้ายของไร แนะ
ค่ะให้ถือให้เลยเหรอคะ
นำตัวนิดนึงไอถือเลยพี่ชื่ออะไรร้านชื่ออะไรพี่
ร้านสุกี้มาเวอริกค่ะ
มาวริกเกี่ยวกับคำพูดแบบว่า <laughs> โอเคเข้ามาที่เนี่ยต้องเมนูไหน
<laughs> เมนูที่แนะนำนะคะเป็นสุกี้แห้งรวมค่ะจะใส่หลายๆอย่างจะมีไก่หมักหมูหมักเนื้อหมักทะเลเราจะใส่กุ้งหมึกสดหมึกกรอบค่ะสุกี้แห้งของที่ร้านเราจะผัดด้วยน้ำมันหมูให้อาหารออกมาใช้ไฟแรงๆด้วยให้อาหารออกมามีกลิ่นหอมค่ะ
หอมสะทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
ขอแนะนำอีกเมนูหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยพี่
เป็นเมนูข้าวทูนหัวค่ะ ที่ร้านเราจะใช้ของที่เราหมักที่ร้านนะคะคล้ายๆผัดคล้ายๆน้ำมันหอย ใส่น้ำจิ้มสุกี้ผัดไฟแรงๆทำเป็นกับข้าวทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
พี่ได้รางวัลมิชลินไกด์กี่ปีครับ
ได้มิชลินไกด์2ปีค่ะปี 2019 แล้วก็ปี 2020 ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าตรงนี้เป็นตรงร้านมิชลินมากกว่า <laughs> ไม่ติดจากทุกร้านเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวนะ ลงไลฟ์2แล้วมาตามกันได้เลยตอนนี้เยอะที่สุดในประเทศนะ17 ล้านผมนับมา จ้าโอเค เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะจ้าจะเจอกันไลฟ์หน้าจ้า ขอบคุณมากครับ